สวัสดีครับ เกษตรตามฝันครับผม ครับมื้อนี้ก็จะพามาชมนะครับผมการ อ่า พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ คือเราหว่านข้าวไปแล้วผักบุ้งนะครับ อ่า ขึ้นงามแรงนะครับผม ครับขึ้นมาท่วมข้าวเลยนะครับ ถ้าสิถอนออกนี่ก็บ่หวาดบ่ไหวดอกครับ อ่า ถ้าจะใช้สารเคมีนี่บ่อยากเฮ็ดนะครับผม มันก็เป็นอันตรายต่อคนและอันตรายต่อสัตว์น้ำนะครับ ก็ ได้วิธีแหละครับ วิธีเฮ็ดจั่งใดว่า อั่น อั่น ปรับเปลี่ยนจาก อั่น ตัวที่มันเป็นโทษนะครับ ว่ามันขึ้นคลุมข้าวนี่ ผมก็ได้สูตรนะครับ คือว่า ปกติก็สิหว่านข้าวนี่ช่วงเดือน อ่า หลังสงกรานต์นะครับ เมษาหลังสงกรานต์นะครับผม ผักบุ้งนี่เขาก็สิขึ้นมาพร้อมกันกับข้าวนะครับผม เอ่อ ครับ วิธีแก้ของเราก็คือว่า อั่น หว่านข้าวสีหนาหนาแหน่นะครับผม ของผมนี่ ไอ้ร่องนี้ ไร่หนึ่งนี่ครับ ผมหว่านข้าวไปเกือบสองสอบพู้นเดะครับ สอบหนึ่งก็ยี่สิบห้ายี่สิบหกกิโลนะครับผม ว่าง่ายง่ายก็ตีไปซะ อั่น ห้าสิบกิโลนะครับ ไร่หนึ่งข้าวหนึ่ง แปลว่าบ่ได้กะว่าข้าวจะ อ่า แตกกอเลยนะครับผม ครับ นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วนะครับผม งามแรงเดะครับ ครับ ก็คือว่าเรารู้ในธรรมชาติว่าผักบุ้งนี่เขานี่ ไอ้ สิมีอายุได้สามเดือนนะครับ เราก็นับไปติล่ะ มันคือเราหว่านข้าว อั่น เมษานะครับ ก็นับไปพฤษภา มิถุนากรกฎาก็สิประมาณเข้าพรรษานี่ ได้สามเดือนนี่ผักบุ้งนี่เขาสิเริ่มเหลืองแล้วก็ อ่า อิหยังเกาะ เริ่มเฒ่ากันเนาะครับ มัน อั่น มัน มัน มันจะแก่นะครับ เราก็ อั่น อั่น เขาก็สิยุบนะครับ ก็พอดีบาดนี้ข้าวเราก็สิขึ้นนะครับ พอข้าวเราขึ้นปุ๊บนี่เราก็หว่านปุ๋ยใส่บาดนี้ แล้วตัว อั่น ผักบุ้งที่มัน ที่มัน ไอ้ อ่า เฒ่ามันก็สิกลายเป็น เป็นปุ๋ยให้เรานะครับผม ครับ ปีกายไผเห็นก็ว่าหัวเลยครับ มีแต่คนมาหัว เอ้า สิได้กินข้าวบ่แบบนี้ว่าซั้น ครับผม ก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับผม ก็หว่านข้าวสีหนาหนาแหน่นะครับ เบิ่ง อ่า นี่นะครับผม ใต้ ใต้ต้นผักบุ้งนี่สิมีแต่ข้าวนะครับ ใต้ต้นผักบุ้งมีแต่ข้าว ครับ เพราะ กะว่า อั่น สามเดือนนี่ผักบุ้งเขาเริ่มเฒ่า เริ่ม อั่น เหี่ยว เริ่ม อั่น นี่แล้ว เราก็สิ ข้าวก็สิขึ้นแทนนะครับผม ครับ ช่วงระยะเวลาสามเดือนก่อนเขาสิ อั่น เฒ่านี่ เราก็สามารถเก็บกินเก็บขายไปได้เรื่อยเรื่อยนะครับผักบุ้งนะ ครับผม ไคกว่ารอข้าวอย่างเดียวนะครับ บางคนว่าคือบ่ถอนออก โอ้ย งานสร้างเดะครับนี่ ครับผม แฮ่งไถแฮ่งแตกดีเดะครับผักบุ้งนี่ แฮ่งไถแฮ่งขึ้นนะครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง งามว่าซั้นนี่ผักบุ้ง ก็ งามแรงผักบุ้งนะ ตอนแรกก็วิตกอยู่ครับ ไผเห็นก็ว่าบ่ได้กินข้าวแท้แท้ล่ะงานนี้ คือบ่ไถ แล้วก็ อั่น ดำเอาว่าซั้น แต่ว่าปี ผมเฮ็ดมาสองปีแล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยนี่เขาก็ยุบแล้วล่ะครับผักบุ้ง พอมันยุบปุ๊บแล้วบัดข้าวก็สิขึ้นแทนนะครับผม ครับ บ่ต้องใช้ยา บ่ต้องใช้สารเคมีในการกำจัด แล้วก็บ่ต้องใช้แรงงานในการถอนครับ ขอเพียงแต่ว่าเราให้ ให้เราหว่านข้าวสิหนาหนาไว้นะครับผม แปลว่าบ่ต้องกะให้ข้าวแตกกอเลยแหละครับ ครับ เบิ่งติล่ะครับ หม้องใดที่ผักบุ้งบ่อันนี้ก็มัน กอข้าว <laughs> ครับ บ่ต้องคิดว่าจะมีการแตกกอเลยนะครับผักบุ้ง ผักบุ้งอยู่นี่ก็มีทั้งผักบุ้งแก้วแล้วก็ผักบุ้งไทยนะครับ ผักบุ้งไทยบ้าน อั่น ธรรม คนธรรมดาเรามันก็จะเป็นสีออกสีม่วงม่วงนะครับผม สีม่วงม่วงสีแหล่แหล่ แต่ว่าผักบุ้งแก้วนี่นะครับผม งามเป็นงามเดะครับ ก็เก็บกินเก็บขายไปเรื่อยเรื่อยแหละครับ ถ้าดู๋เก็บมันก็ได้ได้เงินนะครับ บ่ดู๋เก็บก็ คือจั่งว่าล่ะ แต่ว่าก็พอได้กินได้อยากนะครับผม ครับ สรุปนะครับก็คือ ผักบุ้งแก้วขึ้นมานี่เราก็บ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับผม ครับ ให้ขึ้นมาโลด เราก็เก็บกินเก็บขายไปเรื่อยนะครับ สร้างรายได้นะครับผม ครับเบิ่ง งามแรงนะครับ <laughs> ปลูกผักบุ้งในนาข้าว พลิกวิกฤตเป็นโอกาส <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยว ตอนนั้นผักบุ้งมันยุบแล้วข้าวขึ้นผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกจักรอบนะครับ ว่าอ่าสิ่งที่ผมเว้านั้นมันเป็นเรื่องจริงบ่นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ